แม่
On guard.
แม่ครับ
Go.
แม่
Get some water.
นี่ไงวิธีฝึกโยกแบบใหม่
3 4 5 อ่ะเตะ
No. Come on.
หนึ่ง
ต้องให้สุดสมรรถภาพ
สอง
เข้าไป
สาม สี่
กั้นไว้10 วินาที
Okay.
3 วินาที
Go. Jump.
เราคิดเหรอ
Jump.
โอเค
พยายามแบบ
สาม
เออนั่นแหละสูดเข้าไปให้
สี่
แล้วก็กั้นถ้ากดเนี่ย
เออโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันต่าง
โอเคประมาณเออ
Jump to here, jump.
เอาไป
Jump to here and then jump to
เอาท่าที่แปดแล้วก็เอาที่ฟาดกระดานนี้เอามาอ่ะ
Okay.
อ่ะหนึ่ง
On guard.
ก็โอเค
Jump.
อืมมันเอาอย่างนี้เดี๋ยวมาก็อ่ะอืมไม่ใช่ท่าที่แปดท่าที่แปดอ่ะเอออ่ะเปลี่ยนข้าง
Don't worry.
อ่ะ
Yeah.
อ่ะ
Yeah. Four.
อ่ะแล้วก็เราเตะอะไรก็ได้เตะข้างนี้เหรอเตะข้างซ้ายใช่ไหมเตะโอเคสามสี่ห้าโอเค
ไปเย็บต่อทำไมจะปิดรอย
ก็มันก็มีชกข้างแล้วเรารับใช่ไหมวะ
ได้
ข้างนี้บอกรับข้างไหนใช่ไหม
ได้ปะอย่างเงี้ย
ใช่ป่ะถึงไหมประมาณนี้เหรอ
Which one?
How to use the pad for this อ่า
อือฮึโอเค
You don't need to use this one.
ฮะ
Yes.
Yes.
Only this, only back.
เออ
อ่า
อ๋อปัดออกมันปัดเลยครับเออโอเค โอเคเออ here yes
I forgot this one.
อย่าดึงออกมาแค่หมุนเอวเฉย
เราตี
แล้วก็แทงออกมา
ใช่ไหม
Bang.
ตีเข่าอะไรก็ได้
เขารูปร่างเขาจะ
ปัดไขว้
Back.
เข่าอะไรเข่าซ้ายเหรอ
Go.
หนึ่งสองสามสี่ห้า
No, one.
หก
Let me see.
8
Two.
9
มองที่มองที่คู่ต่อสู้อยู่นี่คู่ต่อสู้อยู่นี่
รู้ฉันไม่ให้ยาคาบิดหางหรอก
ขาอย่า
อย่าได้มาคาบิดหาง
มองที่มองที่อย่าไปมองแขน
เทวดาคาบิดหางฉันไม่ได้
อย่ายืดตัวอย่ายืดตัว
ปั้นมือทอง1 ใน 3
หายใจทุกครั้งนะหายใจทุกครั้งดูนี่ลูกพอไอ้ตัวนี้นะเวลานี้ถ่ายน้ำหนักนะ อย่าดึงแขนมาอย่าดึงนะถ้าดึงแขนเห็นแขนไม่ได้ มา
ตลาดที่ชลบุรี
เรารับเวลาเขาเตะ you have to explain why we do like this ดูตรงนี้ดูหน้า นะ C ถ้าเรามาอย่างนี้ นะพอนั่งก็ อย่างนี้ก็กันไม่ได้ ดูว่า You have to show when you saw he miss you have to show how.
9
But for example, this elbow, right? If you kick,
ประมาณนี้เหรอ
เราต้องดูว่าแล้วขาเนี่ย transfer ขาเนี่ยนะ ดู
3
อีทีลงมา
ต้องตั้งขา45องศา45องศาเท้าหน้าต้องตรงเสมอ นะพอเขาเตะมาปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องไปย่อตัวรับเราหมุนตัวเอวหมุนเอวเฉยหมุนเอว ลูกดูนะดูครูนะ ขาจะยกอย่างนี้ขาจะยกอย่างนี้ แล้วก็ถีบ อย่ากางเกินไปออกมา45องศาหมุนมา45องศา เนี่ยดีแล้วจะเรียนให้ดีขึ้น He will improve himself นะ อันนี้หมัดนี่ต้องฝึก อย่าเวลามานี่ปั๊บ พอนี่ปั๊บอันนี้อย่าลงอย่าลงนะ เอาไว้เพราะเวลาขึ้นมาปั๊บเนี่ยเขาอาจจะต่อยแล้วนี่ทีนะเรารับตั้ง เดี๋ยวส่งไปซีเกมเลย send him to ซีเกม
Yeah.
โอเคโอเค next next
Two.
Down.
Over here.
อย่ายืดตัวลูกอย่ายืดตัวอย่ายืดตัว
Okay. Down. Back. Go. Go. Go.
กระแทกแรงเลยกระแทกแรงให้หยุด stop ตั้ง อย่าให้ถูกเข้ากระแทกอย่างนี้วิธีการกระแทกแรงอย่างนี้ กระแทกอย่างนี้ นะไม่จำเป็นต้องถูกเขา ใช่ไหมอย่ากางอย่ากางแขนอย่ากางแขน See his feet. Not like this นะ
Yeah.
Not like this นะอย่างนี้ไอ้นี่จะเป็นห้องตรงเลยต้องอย่างนี้นะ It's very need to see your student not like this นะตรงนี้ต้องตรงมาเนี่ยมันมาอย่างนี้บาลานซ์อย่าขึ้นมาอย่างนี้โอเค
ไอ้เกมโยแบบ กระโดดแบบ
โอเคต่อต่อ
โยมัน
ต่อ ต่อ
He learned only 3.
โอเค
Move your waist, move your waist.
Yeah, but the others they learn Gao, I think he learned 14, 15, I think.
Move your waist fast.
โทรถามเลย
1 to 15.
Next, next,
Yeah.
let him next.
Okay. So go 1, right?
Not too much.
1, 2.
One, one again, one again, one again.
Yeah.
He transfer wrong.
This one is not 90, eh? Not 90. 45.
Okay,
Always.
move your waist.
Okay.
Yes. Move your waist.
Transfer here.
You ลูกจะต้องมองตรงนี้เสมอเลยนะ อย่าลืมนะ
Okay.
มองตรงนี้เสมอเลย
Move your waist.
เพราะไม่มีใครเขาสนใจจะไปมองแขนตัวเอง
No, yes.
นะ
1, 2,
สองปุ๊บ
Up.
1, 3,
No, move your waist.
three,
90,
three,
90 degree,
four,
bit,
step,
90 degree, 90 degree, 90 degree,
90 degree move
yeah.
Move your waist.
And then
and step.
Move your waist.
วางมา กระแทก ตี
Move your waist. Move your waist.
No, but
Move your waist.
when he move his body 90 degree
Move your waist.
90 degree.
and immediately
Move your waist.
พร้อมกับคือตีศอกพร้อมลงมาเลย นะ
Okay.
ลักษณะนี้เวลาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเรา move อย่างนี้ปั๊บเราตีลงมาเลยไม่ใช่แบบไม่ใช่เอาขามาวางแล้วตี
Yeah.
นะเพราะนั่นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมลูก
Move your waist.
ปั๊บออกมาเลย เราตีลงมาเลยตีอ่ะตีพร้อมทั้งน้ำหนักขาลงไปอ่ะ
Yeah, and then Sokatong.
Move your waist faster they can punch.
ที่ศอกลงมา
Yeah.
No, no, no.
ศอกลง
Waist.
น้ำหนักอยู่นู่นน้ำหนักอยู่นู่น
This one
weight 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 ที่ left, left, not right เออ
This one, 90 degree, 90 degree.
นี่อยู่
Not like
นี่อยู่ดูครูนะ ตัวนี้ไม่ใช่มาอย่างนี้นะ มาอย่างนี้ ตัวนี้จะมาตรงๆนี้เลย
Your waist.
อะไร หนึ่ง
Oh.
สอง
ลงมา
ป้องหนึ่ง
Okay.
สอง ป้อง
step
ป้องหนึ่ง
Up, สอง
ปัง Step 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 back
Step back, yeah.
step back
Yes.
Up
Step back.
back right step back right
เดี๋ยวบอกไม่ถูกอีก
23 no.
ฮะ
For 23 elbow we don't.
3 4
พัก
And then back.
อ๋อ You really back
พี่
but you do it first.
Yeah.
Yeah, do it first and you back.
2
Why you don't this
3
like this
4
and
5
you show me
3
Beside elbow.
1พี่โทษ
because when we do like this
2
นะ no power นะ
3
this no power.
4 5
How can you transfer the weight? Transfer the weight by this.
1 2 3
I have to check myself.
4 5
I need to do it up,
1
not back.
2
After that, after that, after that,
3 4
up,
5
up, and after that,
ตั้งใจยืนมาก เอา
ฮะ
Yeah.
step back again, step back, step back again.
2
Why? One.
เอานะ
I did
ข้างนี้
because you do like this, like
2
all the same me. I have to check
3
Because
myself.
we learned before this.
4
Okay,
5
maybe I check myself that
Yeah.
bang,
1 2
like this,
3 4 5
and after that
Yeah, we can, it's fine.
1
back.
2 3 4
Yes, you
5
do like this and do like this and do like this and this like this.
ขอ กลับ เดี๋ยวกันนะ 1 2 3นี้แบบว่าใช่ป่ะ
Yeah.
ด้าน
ข้างนี้
เฮ้ยต้องดูละดูตัวเราเองนะส่งมาดิ
Okay, take a break.
อยู่ไหน
ซ้าย
ต้องมาตรงหนึ่ง 2 1 2 1 2เอามาเปลี่ยน 1 2 3 4 5 6ถอย
Step step back step and
ถอย 1
release.
2 3
Not
4
do like this.
5 6เอามาโขกแล้วก็บล็อก 1 2
You have to
ใช่ป่ะหมัดโขกก็บล็อกใช่ป่ะ
yeah,
1 2 1 2
แล้วศอกกด press
1 2
elbow.
เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะ 1 2โอเคเปลี่ยนข้าง
เล่นเกมไปนะ ลงไม่ทันโดนฟาด
Don't move like this. One more, one more. 7 8 9 10.
ต้องข้างฟาดข้างซ้ายนะ
9 10.
ข้างนี้
See?
โอเค
Okay.
ก็
One more. 7 8
ใช่ไหม
9 10.
ใช่ไหม
No, up, no.
หนึ่ง สอง สาม
Up, ปิดเอ
สี่
One more. 7 8 9 10. โอเค 11 12 13 14 15.
หนึ่ง สอง สาม
7 8 9 10.
เจ็ด
11 12.
ต่อได้แล้วขวา
14 15.
โอเค
14 15.
สาม สี่
Not like that.
Round.
See?
You can.
When you move, no? Look. See na? See?
แค่ฝ่ามือ
Up.
เอาข้างขวาแล้ว
Up. Up. No. No, not like that. From here go up. See? Different, right? Up. Down. 9 10 ปิดเอว 11 12
11 12.
13 14 15.
13 14 15.
หายใจด้วยนะหายใจ7 8 9 10. Not too fast นะ Look. Pop. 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 Pop นะ And then ปิดเอว Pop. And then pop. See? Pop. Pong. And then when here, you know, look, look my waist. Pong. Pong. And then pop. Pop. And then back. Okay? ใช่ไหมปิดเอวด้วยนะหายใจด้วยโอเค Go. Good morning.
From here. Pet, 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 pet.
10
9 10
10
11 12 13 14 15.
1 2 3 4 5.
Head not up, head down. Pop, pop. One more.
More power. More power. Ah. Use more. It's okay. Use more power. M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 ore power.
ไม่ใช่
Come here. It's okay. Kick.
เล็ก
เลย
More.
ที่ผมทำสามสอง
Power. Good. More power.
เนี่ย
Punch.
มันกลายเป็น
Guard. Guard. Uppercut. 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 Punch. Knee. Punch. Knee. Punch. เข่าเฉียงเข่าเฉียง Punch. เข่าเข่าตรงมาเข่าตรง Good. Punch. Guard. Punch. Punch.
เปลี่ยน
มาเฉย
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 ที่นะลบ
มาเสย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 
From here.
มาจ่าเฉยเหรอคนละเสยกันนะ
Okay.
เสยมาเสย
มัดพวกมัดมัดป้องพูดด้วยนะเบนจดไหม Okay. มัดป้อง
มาป้อง
No, don't move like this, okay? มัดป้อง don't move. Don't move like this. On guard. Go ahead. No. จดไหมมัดป้อง
ป้อง
ปิดเอวปิดเอว
มาป้อง
มัดป้อง
มาป้อง
มัดป้อง
มา
หมัดเวียง
หมัดเวียง
ปิดเอว
หมัดเวียง
หมัดเตย
หมัดเลย
ดู
หมัดโคก
ขวา
หมัดโคก
ซ้ายขวา
สลัดแขนฟาดข้าง
ซ้าย
หมัด
เออ
หมัดเฉียงในบน ตัดแขนฟาดหน้า ตัดแขนฟาดเฉียงใน หมัดตรงข้าง หมัดเวียงกลับ หมัดเวียงควาย แข้งปลายมือ หมัด ตรงสองระดับ
ถ้าเกิดถนัด
หมัดไขว้
ไม่
วัด
ไม่ขาขวา ถนัดซ้ายเหรอ
But ปิดเอวนะปิดเอวโอเค
ได้
ศอก
ไหนแม่
15นะ
ขวา
ศอก15
เออ
เขาตัดซ้าย
Show me
ซ้ายเหรอ
ชดไหม
เวลาเขียน มาชิด แล้วกินพัช
Touch, right?
ศอกเลยพัชศอกเลยพอต่อยแล้วปังพอต่อยปังสวิงนะ สวิงนี้สวิงปังศอกต่อเลย สวิง ปังศอกต่อเลยไม่ดึงกลับ สวิงปังแล้วไปเลย ปังไปเลยไปเลยทีเลยปังแล้วไป เฮ้ย
Touch, just go. And then
มาสิมาสิมาสิ เนี่ยอย่างนี้นะ ปัง ปัง อะไรไหมพอต่อยปังปัง ไม่ต้องดึงกลับไปเลยสองทีเลย หายใจหายใจ
No, just
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคใช้สวิงสวิง
Okay.
Only swing.
And thenศอก ศอก
Swing and ศอกศอก
Uppercut.
ศอก
Uppercut. More power. More power. Guard. Hook. Hook. Go. ศอก ศอกศอกศอก Hook. ศอกศอก See? Not from here, right?
ได้ได้หมัดศอกเข่าศอก20 6 9 เด้อ
Okay. Go.
ปิดเอว
Not like this.
อย่าไปเอียงขึ้นไม่เอา
Like this.
เอวเอว you have to watch not do like this นะอย่างนี้ไปอย่างนี้
Go.
ขึ้นมา
Go.
ไม่ใช่อย่าเอียงตัวขึ้น เอาใหม่เอาใหม่
One, two. 1, 2. Go.
ปิดแขน ปิดแขน Protection here.
คือแต่จริงๆวางแผนว่าจะลูกคน
No, you don't use here.
อยู่บ้านแล้ว
Use here.
เพราะว่า
Touching here.
พี่ทัศน์ก็ต้องส่งเรียนบ่อยแข่งแต่ก่อนพี่ยูมันไปประกวดแต่ก่อนพี่ยูเป็นนักแสดง
Yeah. Okay.
นักเรียนเขาอะ
Like this, no?
ก็จะแบบ
Don't be like this, no?
หาเงินเยอะแต่
Like this, okay?
พอออกมานี่ไม่ได้ลงไม่ลงงาน
Up,
เพราะพ่อแม่ไม่มีเวลาให้แล้ว
back, up. Okay.
ไม่ไหวเสียคน
Protection, huh?
เขานัดงานว่าให้ไปถ่ายรายการวันนี้
Top two.
เนี่ยมันบอกมันคุมแล้วเนี่ย
This.
บอกไม่กี่วันเนี่ยแต่นัดล่วงหน้ามาเขานัดกันเป็นเดือนเดือน
Top. Top.
หรือนัดกันหลายอาทิตย์ปุ๊บอยู่ๆกระชั้นกระชั้นบอก
Two, Up, tong.
เข้า
จับขาครูแล้วตีเข่าเลยตีศอกเลยจับขาครูแล้วตีศอก
Tong. No? Show me?
แล้วยูก็ไม่สนใจด้วย คือพอมันโตขึ้นมันก็
No, no, that one first. Show me.
มันยังจำไม่ได้เลยนะว่าตอนเด็กๆมันเป็นอย่างนั้น
Feet.
ตอนเล็กๆนี่พี่น้องนี่สามคนตอนเล็กๆซนนี้ทุกคน
Up.
พี่ทัศน์ไม่ค่อยซนคนโตไม่ค่อยซนน้องยูซนน้องยูห่วงที่สุดเลย กลัวมันตายที่สุดแล้วมันอ่ะ
Okay.
ซนกว่าคนนี้อีก
ใช่ซนมากคือ
แล้วแต่ว่าโตก็หาย
Okay.
ไม่รู้ซนน้องยูซน
แตะเฉียง
Call trong.
จริงๆแล้วอ่ะน้องยูมันชอบเล่นอะไรที่
คอตรงรีบ
Yes, call trong.
เราไม่คาดคิดว่ามันปลอดภัยไหมอ่ะ
ตรง
ซนจะรู้สึกว่าอันตรายอ่ะ
Call chiang.
เข่าเฉียง
แต่น้องพีอ่ะมันยุกยิกยุกยิกแต่ยูมันชอบทั้ง
ก็อันตราย
ชอบทดลองอ่ะ
ตัด
ทดลองซื้อจริงๆถ้ามันทดลองได้ทดลอง
หัวใน ถีบตรง
1 คูณ 1ได้ 1แต่ว่ามันข้อดีก็คืออย่างน้องยูเขาจะ
Not
มีโปรแกรมทำเขียนโปรแกรม
like this, okay? See? Not like this.
ทำอะไรก็ควบคุมอะไร
No.
มันก็จะมีไอเดียที่ แบบ
Up, back,
ดีกว่าคนอื่น อย่างพี่ทัศน์เนี้ยสมองแบบ
in front. Up,
เหมือนเรียนเก่งกว่าแต่ถ้าจินตนาการมันชนะน้องยูอ่ะ
push. Up.
พี่คะตอนนี้เรียนชั้นอะไรแล้วคะ
Okay. Push.
ม.1 เข้าม.1แต่ว่า
Okay. Up. Okay. Okay.
ข้าง ศอกกะ
นานๆไปทีนึงวันนี้ก็บังเอิญไฟบังคับต้องไป
Like this. Sokatung.
แล้วก็ศอกกลับ
Sokap. Okay. This one move back, no, this one not here. Move back. Sokap. Sokap. Yes. Kalala.
โอ้ย
Don't move. Don't move like this, okay? See? Sokatung, sokap, na? Don't move here, na? Sokatung. Hop. On go, na?
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ปล่อย
เอาใหม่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 
ไปครับปล่อยอาทีมาแล้ว เอาแค่นี้เลยค่ะเอาแค่นี้เลยค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับขอบคุณครับอีกรูปหนึ่งโอเค ไปดูเอาเองนะ
ขอบคุณค่ะ